เฮ้ยใครเป็นเด็กเนี่ยใครวะนี่มึงทำอะไรเนี่ยฮะ
อะไร
แม่สมองอย่างไรนะมึงนี่
อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ของใครของมันมึงอย่าแย่กูทำไม
ใครแย่มึง
มึงไงล่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยเขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
เออ อีกแล้วเหรอฮะสมองมึงคิดอะไร
นายเดี๋ยวมึงให้คิดเลย
ไหนนี่
เอาอีเหี้ย
นี่ถึงกูแก่เว้ยกูก็เลือก โธ่คนอย่างมึงไม่เอามาทำน้ำยาหรอกโธ่
เอาอีเหี้ยเนี่ยเขาอะไรของเขาเนี่ย
มึงแก่กูทำไม
กูอยากที่ไหนกูก็เล่นมึงให้เห็นอยู่
แก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีเหี้ยไม่ใช่กูแล้ว
ไหน ยาเอ นึกว่าไอ้หน้าเหี้ยที่แท้มึงเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนนิดโดนหน่อยไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
จะทำยังไงให้มันสั่นเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
มึงนี่ก็แก่แล้วแก่เลยมึงเห็นว่าปุ่มอยู่เนี่ยพอกดก็ สั่นเลย
เออ สั่งเลยสั่งเลย
นั่นแหละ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 ว่าไอ้หน้าเหี้ยโดนหักหักเลยมึงยังไงหนักเขาเอง
โอ้ย เอาอีเชี่ย
โอ้ ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยถ้าขืนอยู่เดี๋ยวเป็นผัวไอ้พวกเป็นเมียไอ้พวกเหี้ยนี่หมด
สรุปแล้วมึงจะเป็นผัวหรือเป็นเมีย
ไอ้ กูถามมึงจริงๆอ่ะ ขามึงกระด้วนเนี่ยมึงจะปั่นไปหาแม่มึงแล้วฮะ
กูจะไปแข่งโอลิมปิก
แหมโอลิมปิกเขาเรียกเฟสปิกเกมอีกควาย
เออ เออนั่นแหละ
อ้าวหายไปไหนแล้วที่รัก
ท่านจะได้รับความสนุกความฮาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นช่อง Right Comedy ครับ อย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับ อยากให้เราถกประเด็นไหน ล้อเลียนอะไรนะครับ เขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ เราจะจัดให้เต็มที่ด้วย Right Comedy ของเรา รับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ